อิคคิวเป็นเด็กเกเรชอบเถียงพ่อเถียงแม่ เวลาแม่ใช้ไปกรอกน้ำเขาจะโกรธมากและไม่ยอมทำตาม ไม่ว่าแม่จะเรียกใช้งานอยู่กี่ครั้งเขาก็ไม่เคยช่วยงานแม่เลย แม่ต้องทำงานบ้านคนเดียวอย่างเหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าจะซักผ้าตากผ้าล้างจาน อิคคิวก็ไม่เคยมาช่วยแม่เลยสักครั้ง เอาแต่เล่นเกมโทรศัพท์ทั้งวันทั้งคืน แต่เล่นเท่าไหร่แรงก็ไม่ขึ้นเลย เขาเลยขโมยเงินแม่ไปเติมเกม กว่าแม่จะออกไปหาเงินจากการขายข้าวแกงมาได้ แต่อิคคิวก็ไม่สน วันหนึ่งแม่ทำงานบ้านอยู่คนเดียวจนเหน็ดเหนื่อย แล้วต้องออกไปซื้อของมาทำข้าวแกงเพื่อเตรียมจะขายในวันพรุ่งนี้ แม่ขอให้อิคคิวมาช่วยแม่หน่อย แต่อิคคิวกลับด่าแม่และไล่แม่ออกไป ทำให้แม่ต้องไปตลาดคนเดียว แม่ที่กำลังเดินข้ามทางรถไฟเธอก็รู้สึกมึนหัว เพราะอาการเหนื่อยจากการทำงานหนัก แล้วแม่ก็สลบล้มลงไปที่กลางทางรถไฟ ทำให้รถไฟวิ่งมาทับร่างของแม่ ทำให้แม่สิ้นใจลงในที่สุด แล้วแม่ก็ไม่ได้กลับไปหาอิคคิวอีกเลย